ผมถามเรื่องนี้สักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับเพื่อให้เราเห็นภาพกัน
ครับ
ประเทศไทยกับกัมพูชา เรารู้ว่าเราใหญ่กว่าเราใหญ่กว่าขนาดไหนฮะเราประมาณ 70 ล้านคนเขาประมาณสัก
15 ล้าน
15 และขนาดล่ะฮะขนาดเขา
ขนาดเราถ้าเผื่อว่าการเปรียบเทียบอำนาจทางทหารเนี่ย เรามากกว่าเขา
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นตอนนี้เขาไม่มีเครื่องบินรบ
ไม่มีเลยเหรอฮะไม่แต่ลำหนึ่งโอเคครับ
ไม่มีเรือเขาไม่มีเขามีแต่ฮอ
อ๋อเขามีแต่เฮลิคอปเตอร์
ครับ นะเรือก็ไม่มีเพราะฉะนั้น
ครับ
ทำไมเขาถึง กล้าที่จะ มาเผชิญ
ทำไมล่ะฮะท่านเปิดคำถามดีเลยฮะผมถามต่อเลยครับทำไมเขาถึงกล้าครับท่าน
ครับ ครับ มันก็ต้องมีเป้าหมายในสิ่งที่เขาทำ นะครับ ถ้าเราดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาพยายามที่จะเอาเรื่องไปศาสตร์โลกใช่ไหม
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเขาต้องพยายามที่จะ ทำให้เกิดเรื่องราวการสู้รบกัน
อืม
นะครับผลกระทบ เป้าหมายเขาไม่ใช่ทหารที่หน้าแนวอย่างเดียว
อืม
มันจะเป็นในเรื่องของประชาชน นะครับ ทำไมถึงต้องเป็นอย่างนั้นเพราะเขาต้องการให้ข่าวมันดังออกไป
ว่าเขาเกิดความเดือดร้อนเกิดความเสียหายเพราะเราเนี่ยเหรอ
เกิดการสู้รบกันไง
อืม
แปลว่าเขา
ทั้งสองฝ่ายไม่เราคือเป้าหมายเขา
สู้รบในที่นี้ไม่ใช่สู้รบทางการค้าไม่ใช่สู้รบทางการเมืองด้วย
สู้รบทางทหาร
สู้ รบทางการทหารแปลว่าเขาต้องการให้มียิงหรือมีระเบิดอย่างเงี้ยนะ
ใช่ ใช่ครับ
เขา
เขาต้องการมีเรื่อง
มีเรื่อง
อืมเขาต้องการมีเรื่อง
แต่ไม่ได้ต้องการรบจริงแค่ต้องการให้เรื่องนี้เกิดขึ้น
ต้องการจุดชนวน ให้เกิดการสู้รบกันแล้วก็จะมีข่าวออกไปพอข่าวออกไปเนี่ย ศาลโลกเราบอกไม่ไป เขาก็จะดึงไปสู่องค์กรโลกของ UN มีอะไรที่จะหรือไม่ก็แค่อาเซียนก่อนต้องเข้ามา ในการที่จะแก้ไข
ครับ
ข้อพิพาทตัวนี้
เพราะฉะนั้นแปลว่าถ้าเรา สมมติว่านี่เป็นแค่สมมติฐานกันละกันแต่สมมติฐานนี้เราต้องวงขีดเส้นใต้แดงๆเอาใหญ่ๆเอาไว้แปลว่าเขายั่วยุยังไงเราต้องพยายามอย่างที่สุดที่จะไม่ไปสู่เกมนี้ถูกไหมฮะ
ครับ ทุกวันนี้คือรัฐบาลไทยทำอยู่ นะครับแล้วก็กองทัพก็ทำอยู่
ในการที่จะไม่ไปสู่สิ่งนี้
ใช่ ถึงว่าเราไม่ทำอะไรที่มันเข้มงวดกวดขันเกินไป เห็นจากการที่ปิดด่าน
อืม
เราก็ไม่ได้ปิดตลอด เขาเองมาสั่งปิดตลอดของเขาเอง
อืม
นะครับ
ครับเราปิดแต่เรามีหย่อนให้บ้างอยู่
เนี่ย ใช่ไงก็เราปิดเป็นบางวันนะครับแล้วก็เปิดเป็นบางเวลาอย่างเงี้ยปิดเปิดบางวันบางเวลา
ครับผมอย่างเช่นเนี่ยฮะ
อันนี้คือผ่อนผัน
ผมเห็นเนี่ยฮะข่าวล่าสุดเนี่ยบอกว่าแม้แต่ทางฝั่งกัมพูชาเองก็นี่ผมอ่านจากพาดหัวเลยนะฮะเขาใช้คำนี้นะกัมพูชาประท้วงกันเองขอเปิดด่านจวม
ครับ
อืมอืม
เพราะว่าจะอยากเข้ามาสู่เรื่องของสาธารณสุขหรือมารักษาตัวที่โรงพยาบาลไทยแบบนี้เป็นต้นแต่ด่านปิดอยู่อย่างเงี้ย
ใช่ ครับ
นะฮะในกรณีแบบนี้ฮะชาตินิยมที่เขาคิดว่าเขาจะทำเพื่อความนิยมของตัว ผู้ปกครอง
ครับ
ของเขาในกัมพูชาเนี่ยสุดท้ายมันจะกลายเป็นชาตินิยมตีกลับไหมเมื่อประชาชนเขาเริ่มเดือดร้อนเน็ตเขาบางส่วนต่อให้แค่บางส่วนใช้ไม่ได้
ครับ
อืม
น้ำมันฉันแพงฉันหายากฉันอยากกินอาหารกระป๋องไม่ต้องอาหารกระป๋องก็ได้ฉันอยากกินอาหารที่ฉันคุ้นเคยจากที่ประเทศไทยเคยได้ตอนนี้ไม่ได้หรือถ้าได้มันจะแพงมากโอ้ยเดือดร้อนเดือดร้อนฉันไม่ชอบแกแล้วสุดท้ายมันจะตีกลับไหม
อ่า
น่าจะตีกลับ นะครับ
อืม
อืม
เพราะความเดือดร้อนของคนยิ่งนานวัน นะครับประชาชนเขาเดือดร้อนมาก
อืม
เขาก็ จะว่าฮุนเซนว่าฮุนมาเน็ตเอง
อืม
เพราะฉะนั้นในทางกลับกันถ้าสมมติผมนั่งกับคุณมาริกาแล้วผมบอกว่าเฮ้ยงั้นเราไม่ต้องทำอะไรหรอกนั่งยิ้มยิ้มอดทนนิดนึง
อืม
อืม
วางเฉยให้นิ่งที่สุด
นี่ก็เราก็ทำอยู่
อืม
แค่เฉยก็ชนะได้ไหมฮะ
แต่ประเด็นคือเขาต้องการมีเรื่องพอเขาต้องการมีเรื่องอย่างกรณีเขาพระวิหารเขาก็ยิงก่อน
ใช่
ทหารเราลาดตระเวนเขาก็ยิงเฮลิคอปเตอร์ทหารคำถามก่อนเราจะวางเฉยจนกระทั่งตัวเองตายเหรอ
อืมอืม
เขายิงมาทหารเขาก็ต้องต่อสู้เพราะฉะนั้นก็ต้องป้องกันตัวเองวิธี
ต่อสู้
ครับ
การทำอย่างดีที่สุดเนียนที่สุดเท่าที่สังเกตทหารเขาทำแต่ละครั้งรวมทั้งล่าสุดที่กรณีปะทะจุดปะทะตรงจังหวัดอุบลราชธานีล่าสุดนี้เองตอนวันที่28ใช่ไหมคะท่าน
อืม ครับ
ตอนนั้นเขาก็ยิงก่อนเหมือนกันทหารก็ต้องยิงยังไงไม่ให้ตายอ่ะ
อืม อืม
คือมันต้องระวังอย่างมากคือต้องแบบต้องเซียนขนาดไหนในการฝึกรบอ่ะ <laughs> ยิงยังไงไม่ให้ข้าศึกตายยิงใส่ขาเหรอยังไงคือไม่อยากให้ตายไง
ครับผม อืม ครับ ครับด้วยความที่เวลาเหลือน้อยผมจะถามเด้งไปก่อนเลยเดี๋ยวเราจะออนไลน์กันต่อนิดนึงนะคุณผู้ชมนะเผื่อมีคำถามอะไรเราไปรอกันได้ก่อนเลยเปิดตอนนี้เลยก็ได้ฮะ Facebook ของเคลียร์ชัดๆพิมพ์ภาษาไทยได้เลยเดี๋ยวขออนุญาตโกนสองท่านอยู่ต่อไม่เกิน10 นาทีแต่ตอนนี้ผมจะถามว่าในมุมของท่านขออนุญาตกระโดดไปก่อน
อืม
ในรูปของรายการที่เวลาเหลือตรงนี้ถ้าคิดว่าเรื่องนี้จะจบยังไงหรือควรต้องจบยังไง
จบยังไงหาทางลง มัน
เขา ต้องเป็นเขาที่หาทางลงหรือเป็นเราฮะ
เขาต้องหาทางลงแต่
อืม
ซึ่งตอนนี้เขา
จะลงแบบไหน แต่ผมบอกว่าถ้าเผื่อว่าเขาจะลงเนี่ยเขาต้องลงด้วยการสู้รบกันก่อนแล้วถึงจะคุยกัน
อืม
อืม
ถึงจะคุยกัน
อืม
นะครับจะมีกรรมการกลางเข้ามา
อืม
คิดว่าเขาจะพยายามดึงองค์กรอื่นหรือหน่วยมากกว่าเป็นทวิภาคี
ฮะ
อืม
ใช่เข้ามา
ครับผม
คือเราเนี่ยพยายามลง ตอนที่ประชุม JBC วันที่ 14อ่ะใช่ไหมเราเนี่ยพยายามลงอยู่แล้ว
อืม
ครับ
พยายามหาที่ร่วมเพื่อลงแต่เขาไม่ฟังในวอลลุ่มนี้เลยเขาก็จะไปเพราะฉะนั้นก็อย่างที่ท่านแม่ทัพบอกว่าวิธีการของเขาเนี่ยเขาไม่ลงแบบนี้หรอกเขาลงแบบนี้เขาไม่ได้เปรียบใช่ไหมท่านเ
อืม อืม ครับ
ใช่
พราะฉะนั้นก็ต้องลงโดยการ มีเรื่อง แล้วก็ค่อยไปคุย
แปลว่าคิดว่าจากนี้เขาจะยกระดับไปสู่ความพยายามมีเรื่องเป็นไปได้
ใช่ แล้วเขาเร็ว
อืม
เพราะฮุนเซนเขาสั่งทีเดียวพึบเลยยิงเลย
อืม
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 เพราะนั้นเราจะประมาทไม่ได้ไว้ใจไม่ได้
ครับผม อืม
นะครับ
ครับในระหว่างนี้เราก็ควรต้องพยายามลดความเสี่ยงอะไรที่เขาจะเข้าไป เอาไปกล่าวอ้างถึงความชอบธรรมในการเริ่มต้นความรุนแรงนั้นได้ให้มากที่สุด อย่างเห็นผมเห็นคำสั่งล่าสุดนี้มีออกมานะฮะทางการไทยออกมานะครับคร่าวๆนะฮะว่าแบบมีเนี่ยฮะเพิ่งออกมาด่วนที่สุดเนี่ยเป็นหนังสือครุฑอยู่ในมือถือผมเนี่ยนะฮะถ้ามีสั่งนะกองทัพหนึ่งต้อง หลักๆเลยก็คือเพื่อความปลอดภัยสูงสุดเนี่ยมันก็จะค่อนข้างเข้ากับที่เราคุยกันอยู่เหมือนกัน บริเวณชายแดนให้ป้องกันการลักลอบกระทำผิดกฎหมาย ไม่อนุญาตให้แม้แต่รถเข็นคนเดิน ตั้งแต่ 2 ล้อขึ้นไปแปลว่าล้อเดียวได้เหรอเอาโอเค ตั้งแต่ 2 ล้อขึ้นไปเนี่ยนะฮะติดแผ่นป้ายราชอาณาจักรของกัมพูชานะครับและรถจักรยานยนต์ดัดแปลงทุกประเภทของกัมพูชา เข้ามาในราชอาณาจักรบริเวณจุดแดนถาวรแล้วก็ระบุมาว่าตรงจุดไหนบ้าง
ครับ
อันนี้ก็คือความพยายามในการลดความเสี่ยงที่จะไปตกหลุมให้เขาเข้าไปสู่ตรงนั้น แล้วมีความชอบธรรมมากขึ้น
ใช่
ใช่
สิ่งที่เราสร้างความชอบธรรมในปัจจุบันคือการรักษาพยาบาล จะมีข่าวไปเรื่อยเวลาคนกัมพูชาเนี่ยตอนนี้เขาป่วยเขาก็จะขอนอกเวลาเข้ามา
ครับ ครับ
เราก็จะอนุโลมให้
เราก็รักษา
ครับแล้วก็นักเรียน
มนุษยธรรมเชิงมนุษยธรรมเปิดด่านเพื่อมนุษยธรรม
ใช่ ใช่ใช่นี่คือสิ่งที่เราทำ
ครับผม
นะครับ
คุณมาริกาเชิญ
ซึ่งยุทธการนี้ถูกต้องแล้วก็คือเราจะเหมือนสภากาชาดอ่ะเพราะฉะนั้นดูแลในเรื่องกับมนุษยธรรมแต่ขณะเดียวกันมาตรการที่ทหารออกล่าสุดเนี่ยเขาจะระวังเรื่องเกี่ยวกับการมาสร้างสถานการณ์เหมือนตอนนี้ล่าสุดพยายามขึ้นมาร้องเพลงชาติอีกพยายามมาทำกิจกรรมอีกแล้วก็ขนกันมาใส่เสื้อกันมามีป้ายธงชาติกัมพูชา
ครับ ในมุมหนึ่งเขาเหมือนยั่วยุเนาะ
ใช่เขายั่วยุเพราะฉะนั้นเมื่อยั่วยุปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดการปะทะและสำคัญอีกอันนึงคืออย่างที่ท่านรองแม่ทัพพูดเมื่อกี้ที่บอกว่า ต้องระวังเพราะคำสั่งเขาว่าคำสั่งเดียวฮุนเซนสั่งเขาทำเลยแต่ของเราต้องไปผ่านสมช.ของเราจะ3
ช้า
step
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นดังนั้นแปลว่าถ้าเกิด คุณ uncle เนี่ยนะบ้าอะไรขึ้นมาใช่ไหมบ้าขึ้นมาปุ๊บเนี่ยฟึ่งปุ๊บก็แปลว่าเกิดตะลุยบุยตะลุยบุยขึ้นเนี่ยมันก็จะแปลว่า
ครับผม
ปะทะแหละ
มันก็ทำบึ้มบึ้ม
ดังนั้นประชาชนหรือใครก็ตามแต่ตรงตะเข็บชายแดนก็ต้องระวังก็คือแปลว่าก็ไม่ควรจะไปเก็บเห็ดเก็บหอยอะไรตอนนี้ก็ควรจะออกไปก่อนอย่าไปอยู่ในจุดที่มันมีแนวปะทะ
ครับ พยายามกันก่อน